เคยรู้สึกไหมว่าตื่นเช้ามาก็ห่วย ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด ยังไม่ทันได้พูดสักคำ ก็รู้สึกว่าคนอื่นต้องดีกว่าแน่ๆ นั่งในห้องประชุมก็รู้สึกตัวเล็กลงเรื่อยๆ แค่เห็นคนอื่นกล้าพูดกล้าคิด ก็เริ่มถามตัวเองแล้วว่าเราเหมาะจะอยู่ตรงนี้ไหม แต่ก็ทำเป็นนิ่งไว้ กลัวคนรู้ว่าข้างในมันเสียงดังขนาดไหน บางวันรู้สึกอิจฉาคนอื่นแบบไม่มีเหตุผล ไม่ได้เกลียดเขานะ แค่เกลียดตัวเองที่ยังไม่ได้อะไรแบบนั้น บางวันไม่มั่นใจในทุกคำที่พูด บางวันไม่กล้าตัดสินใจอะไรเลยเพราะกลัวจะพัง แล้วก็กลับมารู้สึกผิดที่ตัวเองกลัว มันวนแบบนี้อยู่ในหัวเป็นพันรอบ แต่ภายนอกต้องทำเป็นไม่รู้สึก เพราะถ้าใครรู้ว่าเราคิดมาก เขาจะคิดว่าเราอ่อนแอ แต่ความจริงคือ ความรู้สึกพวกนี้ไม่ได้แย่เลย มันไม่ใช่ของเสีย ไม่ใช่ด้านลบ ไม่ใช่ข้อด้อย มันคือพรสวรรค์ที่ถูกสังคมแปะป้ายผิด อิจฉาแปลว่าคุณยังอยากมีไฟ ไม่มั่นใจแปลว่าคุณยังมีความถ่อมตัว และเปิดรับการเรียนรู้ ลังเลแปลว่าคุณแคร์ผลกระทบของการตัดสินใจ อารมณ์ขึ้นลงแปลว่าคุณยังรู้สึกกับโลกใบนี้อยู่ ขี้เปรียบเทียบแปลว่าคุณสังเกตเก่ง ขี้ระแวงแปลว่าคุณวิเคราะห์ละเอียด รู้สึกไม่พอแปลว่าคุณไม่ได้เกิดมา เพื่ออยู่แค่ในกรอบที่คนอื่นขีดไว้ ความรู้สึกต่ำต้อยทั้งหมดที่คุณเคยอยากกำจัด มันอาจไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันอาจคือกล้ามเนื้อสำคัญ ที่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด และถ้าคุณอยากรู้ว่าแต่ละความรู้สึก มันซ่อนศักยภาพอะไรไว้ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักมันแบบไม่ต้องกลัวอีกต่อไป อย่าเพิ่งรีบแก้ไขตัวเอง ถ้ายังไม่เข้าใจว่าอะไรในตัวคุณคือของแท้ ที่แค่ยังไม่ได้รับการปลดล็อก 1. ถ้าคุณเป็นคนไม่มั่นใจ คุณคือคนที่ต้องการเรียนรู้อยู่เสมอ คุณเคยอิจฉาคนอื่นบ้างไหม อิจฉาแบบไม่มีเหตุผล อิจฉาแบบงงๆ ว่าทำไมเรารู้สึกแบบนี้วะ เห็นเขาได้ดีแล้วเราก็หงุดหงิด ทั้งที่ก็ไม่ได้อยากเป็นแบบเขา แต่ข้างในมันกระตุกนิดๆ เหมือนโดนอะไรบางอย่างจี้เข้าเส้น แล้วคุณก็รีบเตือนตัวเอง ไม่ดีนะ อย่าคิดแบบนี้ ต้องยินดีกับคนอื่นสิ ต้องโต ต้องมีเมตตา ต้องบวก เหมือนที่เพจพัฒนาตัวเองเขาสอนกัน แต่คุณไม่รู้จะบวกยังไงในวันที่ข้างในมันลบมาก ไม่รู้จะอวยยังไงในวันที่คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเขามี แต่คุณไม่มี คุณเริ่มโทษตัวเองว่าคิดลบ เริ่มรู้สึกผิดกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็สรุปว่าเราคงเป็นคนแย่ ไม่หรอก คุณไม่ได้แย่ คุณแค่ยังไม่เคยมีใครบอกว่า ความอิจฉาคือของดี แค่คุณยังใช้มันไม่เป็น ความอิจฉาคือเสียงลับๆที่อยู่ใต้จิตสำนึก มันกำลังบอกว่าเฮ้ย นั่นแหละคือสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณยังไม่กล้ายอมรับ มันคือป้ายไฟนีออนสีแดง ที่กระพริบอยู่ในใจว่า คุณควรเดินไปทางนั้นน่ะ แต่คุณเลือกจะหลบสายตา เพราะคุณไม่มั่นใจว่าคุณจะมีสิทธิ์หรือเปล่า คุณอิจฉาคนที่ลาออกจากงานประจำ เพราะคุณเบื่อที่ต้องตื่นมาเจอกับการประชุมไร้สาระ คุณอิจฉาคนที่มีอิสระ เพราะคุณกำลังรู้สึกติดกับดักของชีวิตที่ไม่ได้เลือกเอง คุณอิจฉาคนที่กล้าพูดในสิ่งที่คิด เพราะคุณเหนื่อยกับการเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ทุกความอิจฉาที่คุณรู้สึก มันกำลังบอกบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ คุณไม่ได้อยากเป็นเขาหรอก คุณแค่อยากเป็นตัวเอง ในเวอร์ชั่นที่กล้ากว่านี้ จริงกว่านี้ ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองมากกว่านี้ แต่สังคมสอนให้คุณแกล้งยิ้ม ให้คุณพูดว่ายินดีด้วย ทั้งที่ข้างในอยากตะโกนว่าแล้วเมื่อไหร่จะถึงตาฉันบ้าง คุณเลยเอาความอิจฉาไปซุกไว้ใต้พรม จนสุดท้ายมันก็หมักหมม กลายเป็นความรู้สึกผิดที่ไม่มีใครพูดถึง คุณไม่ต้องแก้อะไรทั้งนั้น ไม่ต้องรีบยินดีกับใครถ้าข้างในยังเจ็บ ไม่ต้องฝืนบวกถ้าหัวใจมันยังลบ แค่ฟังความอิจฉาให้ดี แล้วถามมันกลับว่า คุณอยากได้แบบเขาเพราะอะไร เพราะข้างในคุณมันมีคำตอบซ่อนอยู่เสมอ อิจฉาไม่ใช่ศัตรูของความสุข แต่คือไกด์นำทางที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันอาจจะไม่น่ารัก แต่มันจริงใจ และมันจะไม่หายไป จนกว่าคุณจะยอมเดินเข้าไปหาเส้นทาง ที่มันพยายามชี้ให้ดูมาตลอด 2. ความอิจฉาคือเข็มทิศลับที่บอกเส้นทางชีวิตของเรา มีใครเคยสอนคุณไหม ว่าเวลารู้สึกอิจฉาให้รีบกำจัดมันให้เร็วที่สุด เพราะมันเป็นความรู้สึกต่ำตม เป็นพิษ เป็นสัญลักษณ์ของคนใจแคบ เราถูกสอนให้ยินดีกับคนอื่นให้เร็วที่สุด แม้ในใจจะไม่รู้สึกอะไรเลย เหมือนการยัดเยียดให้ฝืนยิ้มให้ได้ แม้ในวันที่ข้างในมันกำลังทรุด แต่ไม่มีใครบอกคุณเลยว่าความอิจฉานั้น มันอาจไม่ใช่ขยะในใจ แต่มันคือเข็มทิศที่แม่นยำที่สุดในชีวิต เพราะเวลาที่คุณอิจฉาใครสักคน โดยไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไม นั่นแปลว่าข้างในของคุณกำลังพูดอะไรบางอย่าง มันกำลังกระซิบว่าคุณก็อยากได้สิ่งนั้นเหมือนกัน แต่คุณแค่ไม่กล้ายอมรับมัน คุณอิจฉาเพื่อนที่ลาออกจากงานแล้วไปใช้ชีวิตอิสระ เพราะคุณเองก็เบื่อกับงานที่คุณทำอยู่ทุกวัน แต่คุณยังอยู่เพราะคุณยังไม่มีความกล้าพอ คุณอิจฉาคนที่เริ่มทำช่อง YouTube ทั้งที่เขายังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ เพราะคุณเองก็เคยคิดอยากลอง แต่คุณดันรอมาตรฐานที่สูงเกินไป คุณอิจฉาคนที่มีความสุขกับชีวิตเรียบง่าย เพราะข้างในคุณเหนื่อยกับการพยายามดูดีมาตลอด แต่ไม่เคยรู้สึกพอ ความอิจฉาคือสัญญาณที่ตรงที่สุดในจักรวาล มันคือ GPS ที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการแต่งภาพ ไม่ผ่านหน้าฟีด ไม่ผ่านฟิลเตอร์ มันคือความรู้สึกจริงที่คุณรู้ทันทีโดยไม่ต้องแปล แต่คุณมักปิดเสียงมันไว้ด้วยคำว่าเราต้องเป็นคนดี เราต้องใจใสสะอาด เราต้องไม่อิจฉาใคร แต่ในความเป็นจริง การกล้ายอมรับว่าเรากำลังอิจฉาใคร คือจุดเริ่มต้นของความกล้าชนิดหนึ่ง กล้าพอที่จะยอมรับว่าฉันเองก็อยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ กล้าพอที่จะบอกว่าฉันเองก็มีความฝันเล็กๆ ที่ยังไม่เคยพูดให้ใครฟัง กล้าพอที่จะหยุดทำเป็นไม่รู้สึก อิจฉาไม่ใช่ศัตรูของความดี อิจฉาคือสัญญาณของการมีความหวัง เพราะถ้าไม่มีหวังเลย คุณจะไม่อิจฉาใครเลย คุณจะเฉยชา คุณจะตายด้าน คุณจะเดินผ่านทุกความสำเร็จของคนอื่นด้วยสายตาว่างเปล่า การที่คุณยังรู้สึกอิจฉา นั่นแปลว่าข้างในคุณยังมีไฟ แม้จะเป็นไฟที่แอบลุกเงียบๆอยู่ใต้ความรู้สึกผิด และถ้าคุณฟังมันดีๆ มันจะบอกเส้นทางใหม่ให้คุณเดิน ไม่ใช่ให้ไปแย่งของจากใคร แต่ให้ไปสร้างของแบบนั้นด้วยมือของคุณเอง อิจฉาคือกระจกที่สะท้อนสิ่งที่คุณโหยหา มันไม่ต้องได้รับการกลบ มันไม่ต้องถูกแก้ไข มันแค่ต้องได้รับพื้นที่ ได้รับความเข้าใจ และคุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับมันอย่างนุ่มนวล กล้ายอมรับว่าฉันเองก็อยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเกลียดตัวเองตอนนี้ แต่เพราะฉันเห็นภาพของตัวเองที่ยังซ่อนไว้อยู่ข้างใน อิจฉาไม่ได้น่ากลัว ความกลัวที่จะมองมันต่างหากที่น่ากลัวกว่า เพราะมันจะทำให้คุณเดินหลงทางอยู่ในชีวิตที่ไม่ใช่ของคุณ ทั้งที่คุณเคยเห็นเส้นทางแล้ว ตั้งแต่ตอนที่หัวใจสะดุ้งกับความสำเร็จของคนอื่น 3 ถ้าคุณเป็นคนอารมณ์ขึ้นลงคุณคือคนที่มีหัวใจไม่ใช่หุ่นยนต์ คุณเคยเบื่อตัวเองไหม ที่ยังไม่ทันมีใครทำอะไร คุณก็นอยไปก่อนแล้ว ยังไม่ทันจะเริ่มวัน คุณก็กังวลล่วงหน้าไปอีก3วันข้างหน้าแล้ว ตอนเช้าอารมณ์ดีเหมือนเพิ่งชนะรางวัลที่1แต่พออีก10นาทีต่อมา ก็รู้สึกว่าไม่อยากคุยกับใครทั้งโลก ชีวิตคุณมันก็มีอะไรแปลกๆ อารมณ์มันก็ขึ้นลงเก่งกว่าหุ้นเทคโนโลยี บางทีก็สงสัยว่านี่เราเป็นอะไรหรือเปล่า คนอื่นเขาก็ดูมีสมดุล แต่เรานี่เหมือนเป็นสนามพลังที่เปลี่ยนสีทุก5นาที แล้วคุณก็เริ่มโทษตัวเอง ว่าเรานี่แหละตัวปัญหา เราไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ เราอ่อนไหวเกินไป เราไม่นิ่งพอสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยคนใจแข็ง แต่เดี๋ยวก่อน คุณรู้ตัวไหมว่า อาการทั้งหมดที่คุณพูดถึงนั้น มันไม่ได้แปลว่าคุณแย่ มันแปลว่าคุณยังมีหัวใจที่ยังรู้สึกได้ ยังตอบสนองกับโลกใบนี้อยู่ คุณยังไม่ตายด้าน คุณยังไม่กลายเป็นหุ่นยนต์ คุณอาจจะร้องไห้ง่าย คุณอาจจะคิดมากกับคำพูดบางคำ คุณอาจจะเสียใจนานกับเรื่องที่คนอื่นมูฟอนไปตั้งแต่ชาติที่แล้ว แต่นั่นคือเพราะคุณยังใช้ใจในการใช้ชีวิต คุณยังไม่ได้ตั้งระบบอัตโนมัติให้ตัวเองเดินไปวันๆแบบไร้ความหมาย และใช่ มันเหนื่อย มันเปลืองพลัง มันทำให้คุณกลายเป็นคนน่ารำคาญในสายตาคนที่อยู่ด้วย แต่มันก็ทำให้คุณเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ ในระดับที่เขาอธิบายยังไงคุณก็เข้าใจ เพราะคุณเคยรู้สึกมาแล้วทุกอย่าง คนที่อารมณ์ขึ้นลงไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่เขาแค่มีเรดาร์จับความรู้สึกที่ไวมาก ไวพอที่จะรู้ว่าอะไรผิด อะไรไม่สอดคล้อง อะไรในห้องนี้กำลังผิดจังหวะ และคนแบบนี้แหละ ที่จะเข้าไปปลอบเพื่อนได้โดยที่อีกฝ่ายยังไม่พูดอะไรเลย มันอาจจะยากหน่อยเวลาที่คุณต้องจัดการตัวเอง แต่ความสามารถนี้คือของขวัญ แค่คุณต้องรู้จักใช้มันในทางที่ไม่เผาตัวเอง อารมณ์คุณอาจจะไว แต่ถ้าคุณเรียนรู้จะฟังมัน แทนที่จะตัดสินมัน มันจะพาคุณไปรู้จักตัวเองในแบบที่ไม่มีตำราเล่มไหนเขียนไว้ คุณไม่ต้องนิ่ง ไม่ต้องกลายเป็นคนสุขุมตลอดเวลา แค่เป็นคนที่กล้ารู้สึก และกล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกนั้น แม้มันจะดูไม่น่ารัก ไม่น่าคบ ไม่น่าทำงานด้วย แต่มันจริง และในโลกที่เต็มไปด้วยคนเก่งที่ไม่มีหัวใจ คุณคือพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนที่เขาไม่กล้ารู้สึก แค่คุณยังยอมรับใจตัวเองได้ทุกครั้งที่มันเปลี่ยนสี แค่นั้นคุณก็ก้าวไปไกลกว่าคนที่นิ่งเกินไปแล้วหลายช่วงตัว อีก ถ้าคุณคือนักเปรียบเทียบ คุณคือนักวิเคราะห์ระดับเซียน คุณรู้ตัวไหมว่าแค่คุณเลื่อนโทรศัพท์1 นาที คุณก็เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไปแล้วไม่ต่ำกว่า10 คน เพื่อนที่ไปเที่ยวมาลดีฟ เพื่อนที่มีคนรักหน้าตาดี เพื่อนอีกคนที่ลาออกจากงานประจำมาเป็นฟรีแลนซ์แล้วรายได้พุ่ง แต่ในขณะเดียวกันคุณกำลังกินข้าวคลุกปลาทูกับความคิดว่าทำไมชีวิตฉันมันอยู่ที่เดิม ทั้งที่ฉันก็พยายามอยู่ทุกวัน คุณเปรียบเทียบโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วพอรู้ตัวก็โกรธตัวเอง ทำไมเราถึงไม่ภูมิใจในสิ่งที่เรามี ทำไมเราถึงต้องเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นอยู่เรื่อย ทำไมเราไม่รู้จักพอเสียที แต่ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งทำ เหมือนสมองคุณมันมีระบบเตือนภัยว่า ชีวิตคนอื่นดีกว่าคุณนะ คุณตกเทรนด์แล้วนะ คุณยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะ คุณกำลังแพ้อยู่นะ ฟังดูเหมือนระบบทำลายความมั่นใจใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วนี่แหละคือเรดาร์ลับของคนที่ยังไม่ตายด้าน คนที่เปรียบเทียบบ่อยๆ คือคนที่ยังมองเห็นความเปลี่ยนแปลง คือคนที่ยังมีเป้าหมายแอบฝังอยู่ในใจ คือคนที่เห็นทางออกแวบๆแต่ยังไม่กล้าก้าว เปรียบเทียบมันเลยโผล่มาบอกว่า ทางนั้นดีกว่าไหม ลองขยับดูไหม หรือจะอยู่ตรงนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน คุณอาจรู้สึกว่าความขี้เปรียบเทียบมันทำให้คุณดูไม่มีความมั่นใจ แต่ความจริงแล้วมันคือความกล้ารูปแบบหนึ่ง กล้าพอที่จะมองชีวิตตัวเองตรงๆ โดยไม่มีฟิลเตอร์ กล้าพอที่จะยอมรับว่าคุณยังไม่ได้อยู่ตรงที่คุณอยากอยู่ แค่ยังไม่มีพลังจะเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง มันตลกดีนะ ที่คนขี้เปรียบเทียบมักเป็นพวกสังเกตเก่ง รู้ว่าใครโกหกตัวเอง รู้ว่าใครโพสต์รวยแต่จริงๆก็เป็นหนี้ แต่กลับหลอกตัวเองไม่เก่งเลย เพราะเวลาคุณมองคนอื่นคุณเห็นหมด แต่พอกลับมามองตัวเองคุณเห็นแค่คำว่ายังไม่ดีพอ และนั่นแหละคือจุดแข็ง เพราะคนแบบคุณคือคนที่วิเคราะห์ได้ลึก คิดได้ไวมองเห็นความเปลี่ยนแปลงเล็กๆก่อนใคร ซึ่งถ้าเอาทักษะนี้มาใช้ในเรื่องที่ถูก คุณจะกลายเป็นคนที่ปรับตัวไว เข้าใจคนรอบข้าง และเดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่าที่คิด แต่ถ้าเอามาใช้ผิดที มันจะกลายเป็นการตัดคะแนนตัวเองทุกวัน จนวันหนึ่งคุณอาจจะไม่เหลือความกล้าจะเริ่มอะไรใหม่เลย ความขี้เปรียบเทียบไม่ใช่ศัตรูของความสุข แต่มันคือป้ายไฟบอกทิศว่าอะไรในชีวิตคุณยังไม่ได้รับความรัก ลองไม่ต้องรีบตัดสินตัวเองว่าคุณเป็นคนไม่ดี แต่ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณกำลังรู้สึกด้อยอยู่ทุกวัน มันคือสิ่งที่คุณอยากให้ตัวเองเป็นอยู่ลึกๆ หรือเปล่า แล้วจะรออีกนานแค่ไหน กว่าจะกล้ายอมรับกับตัวเองว่า คุณก็สมควรได้ในสิ่งนั้นเหมือนกัน 5. ถ้าคุณคือคนขี้ระแวง คุณคือคนที่เห็นมองภาพได้ไกลกว่าคนอื่น คุณเคยโดนบ่นไหมว่าคิดมากไปหรือเปล่า ระแวงไปหรือเปล่า ทำไมไม่ปล่อยวางบ้าง ทำไมต้องห่วงทุกอย่างเหมือนจะมีระเบิดซ่อนอยู่ใต้หมอน แต่คุณก็เป็นแบบนี้มาตลอด อะไรนิดอะไรหน่อยก็คิดเผื่อไว้สามทาง เห็นคนเงียบก็เริ่มเดาว่าเขาไม่ชอบเราแล้วแน่ๆ ได้ยินใครพูดลอยๆก็คิดว่าเขาหมายถึงเรา ใครตอบช้าไป10 วินาที คุณก็พร้อมแต่งพล็อตละครน้ำเน่าที่คุณเป็นฝ่ายโดนทิ้งเรียบร้อยแล้ว คุณเหนื่อยไหม ที่สมองไม่เคยปิด ที่รู้สึกเหมือนกำลังจับผิดโลกใบนี้ตลอดเวลา ทั้งที่ในใจก็แค่อยากปลอดภัย แค่อยากแน่ใจว่าเราจะไม่เจ็บอีก แค่อยากเตรียมใจไว้ก่อนว่าอะไรมันจะพังบ้าง เพราะถ้ามันพังจริงๆอย่างน้อยคุณก็จะได้ไม่เจ็บซ้ำ ฟังดูเหมือนปัญหาใช่ไหม แต่เอาจริงๆคุณคือมนุษย์เวอร์ชั่นที่มีระบบสแกนความเป็นไปได้ขั้นสูง คนขี้ระแวงคือคนที่อ่านข้อมูลได้เร็ว เก็บรายละเอียดได้แม่น มองเห็นพฤติกรรมเล็กๆที่คนอื่นไม่ทันสังเกต และหลายครั้งคุณเดาได้ถูกเสียด้วยซ้ำว่าอะไรจะเกิดขึ้น เพียงแต่ไม่มีใครให้รางวัลกับความถูกต้องนั้น เพราะคุณเดาไว้ก่อน คุณระแวงไว้ก่อน คุณเลยกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากฟัง คนแบบคุณเหมาะกับงานวางกลยุทธ์ เหมาะกับการจัดการความเสี่ยง เหมาะกับการดูภาพใหญ่และเตรียมทางหนีทีไล่ เพียงแต่ว่าคุณดันเอาทักษะนี้มาใช้กับความสัมพันธ์ กับชีวิตประจำวัน กับทุกมิติที่ไม่ได้ต้องการความระแวดระวังขนาดนั้น ความขี้ระแวงจึงกลายเป็นดาบสองคม มันปกป้องคุณ แต่มันก็ตัดโอกาสไม่ให้คุณได้ลองไว้ใจอะไรบ้างเลย คุณเลยไม่ค่อยได้สนิทกับใคร ไม่ค่อยได้อยู่กับใครแบบสบายใจ ไม่ค่อยได้ชื่นชมอะไรเท่าที่ควร เพราะคุณมัวแต่สแกนหาช่องโหว่อยู่ตลอดเวลา มันเหนื่อยนะ แต่คุณก็ทำมาได้นานแล้ว คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่ก็ได้ว่า เบื้องหลังของความขี้ระแวงนั้น คือคนที่เคยเจ็บมาก่อน และคนที่รักความสงบมากกว่าที่ใครเข้าใจ คุณไม่ได้อยากจับผิด คุณแค่อยากไม่ผิดหวัง คุณไม่ได้อยากคิดมาก คุณแค่อยากแน่ใจว่าใจคุณจะไม่พังอีกรอบ และเพราะคุณระวังมาก คุณเลยเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด คุณเลยมองเห็นสิ่งที่ไม่มีใครเห็น คุณเลยหยิบยื่นความปลอดภัยให้คนอื่นได้เสมอ แม้ตัวคุณเองจะไม่เคยรู้สึกปลอดภัยเลยก็ตาม ขี้ระแวงไม่ใช่จุดอ่อน มันแค่เป็นของที่ต้องใช้ให้ถูกที่ คุณไม่ต้องหยุดคิด แค่เลือกว่าควรคิดกับเรื่องไหนเท่านั้นพอ เพราะในโลกที่ทุกอย่างไม่แน่นอน คนที่ระแวงเก่งอย่างคุณ คือคนที่เตรียมพร้อมและรอดได้ก่อนใครเสมอ 6. ถ้าคุณคือคนลังเล คุณคือคนที่มีคุณธรรมและมีความคิดรอบคอบ คนลังเลคือคนที่มักจะโดนว่า ช้า ไม่เด็ดขาด ไม่กล้าตัดสินใจ ใครๆก็ชอบคนมั่นใจใครๆก็อยากอยู่กับคนที่ตัดสินใจไวไม่รีรอ แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าความลังเลนั้นบางทีมันไม่ได้มาจากความกลัว แต่มาจากความใส่ใจ และความเคารพต่อผลลัพธ์ที่จะตามมา คุณอาจเป็นคนหนึ่งที่เปิดเมนูร้านเดิม แต่ใช้เวลาสั่งเหมือนกำลังลงคะแนนเลือกตั้ง คิดแล้วคิดอีกว่าจะตอบไลน์เขาดีไหม ตอบไปแบบไหนถึงจะไม่ทำร้ายใคร คุณใช้เวลาคิดเรื่องง่ายๆราวกับว่ามันจะเปลี่ยนชะตาโลก และคนรอบตัวอาจจะรำคาญคุณด้วยซ้ำ แต่ถ้าพวกเขารู้ว่าความลังเลของคุณ มันมาจากความรู้สึกรับผิดชอบที่หนักกว่าคนทั่วไป เขาอาจจะไม่พูดแบบนั้นอีกเลย คุณลังเลที่จะพูดตรงๆกับใคร เพราะคุณกลัวจะทำร้ายเขา คุณลังเลจะลาออกจากงานที่ไม่ชอบ เพราะคุณกลัวจะทิ้งทีมไว้กลางทาง คุณลังเลที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์ เพราะคุณรู้ว่าคำว่าเลิกมันไม่ใช่แค่จบบทสนทนา แต่มันคือการเริ่มต้นความเจ็บปวดที่ยาวนานอีกหลายเดือน ความลังเลของคุณไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่คุณแคร์ผลกระทบ คุณแคร์ว่าคำพูดของคุณจะกระทบใคร การกระทำของคุณจะส่งผลต่ออะไรบ้าง และคนแบบนี้คือคนที่มีคุณธรรมแบบเงียบๆ ไม่ต้องโพสต์คำคม ไม่ต้องพูดว่าตัวเองเป็นคนดี แต่แค่คิดก่อนทำ แค่นั้นก็ถือว่าดีพอในโลกที่คนรีบทำโดยไม่เคยคิดเลย คนลังเลมักจะเป็นคนที่แบกรับความรู้สึกของคนอื่นไว้มากกว่าที่ตัวเองรับไหว เวลาจะตัดสินใจอะไร ไม่ได้คิดแค่ฉันจะได้อะไร แต่คิดด้วยว่าใครจะเสียอะไร ฟังดูเหมือนเป็นภาระ แต่ความจริงมันคือความละเอียดอ่อนในระดับที่สังคมยุครีบเร่งนี้กำลังขาดหาย คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยกับการเป็นคนแบบนี้ เหนื่อยกับการใช้พลังงานไปกับการคิดทุกมิติ เหนื่อยกับการรู้สึกผิดทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร เหนื่อยกับความกลัวว่าการตัดสินใจของคุณจะไปทำร้ายใครโดยไม่ตั้งใจ แต่ในขณะเดียวกัน คุณคือคนที่ใครได้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย เพราะคุณไม่ใช่คนที่มูฟอนไว้แล้วเหยียบใจคนอื่น คุณคือคนที่นั่งมองให้แน่ใจก่อนว่า ไม่มีใครจะเจ็บเพราะคุณแน่ๆ แล้วค่อยลุกออกจากที่เดิม และวันไหนที่คุณตัดสินใจได้ วันไหนที่คุณกล้าพูดออกไป วันนั้นมันจะไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนไปเป็นคนใจแข็ง แต่มันจะเป็นเพราะคุณใช้เวลาทบทวนมาอย่างลึก และถ้าคุณกล้าทำอะไรสักอย่างแล้ว เชื่อเถอะว่าคุณจะไม่มีวันเสียใจกับมันเลย ความลังเลไม่ใช่จุดอ่อน มันคือสัญญาณของคนที่ไม่ยอมให้หัวใจคนอื่นต้องพัง เพราะความรีบร้อนของตัวเอง และถ้าโลกนี้มีคนลังเลมากกว่านี้สักหน่อย มันอาจจะมีคนเจ็บน้อยลงอีกเยอะเลยก็ได้ 7ถ้าคุณคือคนรู้สึกไม่พอคุณคือคนที่เกิดมาเพื่อเป็นนักสร้าง คุณอาจจะเบื่อตัวเอง ที่รู้สึกไม่พอใจกับอะไรง่ายๆ ซื้อของมาแค่ไม่กี่วันก็เบื่อ ทำโปรเจกต์จบแล้วก็ไม่อิน เป้าหมายที่เคยอยากได้พอได้มาก็เฉย ชีวิตมันเหมือนจะดีอยู่แล้วนะ แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างตลอดเวลา คุณเริ่มสงสัยว่าหรือคุณเป็นคนโลภ คนไม่รู้จักพอ คนที่ไม่มีวันมีความสุข คุณลองฝึกขอบคุณ ลองทำสมาธิลองใช้ชีวิตแบบมินิมอล แต่สุดท้ายมันก็กลับมาตรงจุดเดิม คือคุณยังรู้สึกไม่พอ แล้วคุณก็เริ่มรู้สึกผิดที่รู้สึกไม่พอ เพราะสังคมบอกว่าให้พอใจในสิ่งที่มี ให้หัดชื่นชมปัจจุบัน ให้ซาบซึ้งกับสิ่งเล็กๆ คุณก็อยากทำให้ได้ แต่คุณไม่เข้าใจว่าทำไมข้างในมันเหมือนยังหิวอยู่ คุณไม่ได้โลภหรอก คุณแค่ไม่ได้เกิดมาเพื่อหยุดอยู่กับของที่มี คุณเกิดมาเพื่อสร้าง เพื่อเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้บางสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมีอยู่บนโลกใบนี้ และคนแบบนี้จะไม่มีวันรู้สึกพอ เพราะคุณไม่ได้ต้องการเติมตัวเอง คุณต้องการปล่อยบางอย่างออกไป คุณไม่พอใจกับงานที่ทำ เพราะคุณรู้ว่าคุณยังไม่ได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ คุณไม่พอใจกับชีวิตที่เงียบสงบ เพราะคุณรู้ว่าข้างในคุณยังมีบางอย่างที่อยากพูด อยากทำ อยากสร้าง คุณไม่พอใจกับคำว่าสำเร็จของคนอื่น เพราะมันไม่ใช่นิยามความสำเร็จของคุณ คนที่รู้สึกพอตลอดเวลา อาจจะเป็นคนที่มีความสุขง่าย แต่คนที่รู้สึกไม่พอ คือคนที่ผลักดันโลกใบนี้ให้เดินหน้า คือคนที่ไม่หยุดตั้งคำถาม ไม่หยุดฝัน ไม่หยุดทำ แม้ในวันที่ตัวเองยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี และใช่ มันเหนื่อย มันโดดเดี่ยว เพราะไม่มีใครเข้าใจความหิวลึกๆของคนที่ไม่ได้หิวของ แต่หิวความหมาย ความรู้สึกไม่พอคือแรงขับเคลื่อนของนักสร้าง คือพลังลับของคนที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ตลอด แม้จะไม่มีใครเห็นว่าคุณกำลังขยับ คุณไม่ต้องฝืนพอ แต่คุณแค่ต้องเปลี่ยนวิธีมองความหิว อย่ามองว่ามันเป็นความบกพร่อง แต่มองว่ามันคือเข็มทิศที่กำลังพาคุณไปหาบางอย่างที่ใช่กว่านี้ ลึกกว่านี้ จริงกว่านี้ และเมื่อคุณเริ่มลงมือสร้าง เมื่อคุณเริ่มปล่อยบางอย่างออกมาจากข้างใน คุณจะเริ่มอิ่ม อิ่มในแบบที่ไม่มีสิ่งของไหนให้ได้ แต่อิ่มจากการได้เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่คุณรอมานานแล้ว เอาจริงๆ ความรู้สึกทั้งหมดที่เราพยายามซ่อน พยายามกลบ พยายามบอกตัวเองว่ามันไม่ดี มันอาจไม่ได้ผิดอะไรเลย คุณอาจไม่ได้อิจฉาเพราะใจคุณดำ แต่เพราะคุณยังอยากได้บางอย่างที่คุณไม่กล้าขอ คุณไม่ได้ไม่มั่นใจเพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณกำลังเรียนรู้สิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเอง คุณไม่ได้อารมณ์ขึ้นลงเพราะคุณเป็นคนไม่มีวุฒิภาวะ แต่เพราะคุณยังมีหัวใจที่ยังเต้นกับโลกนี้อยู่ คุณไม่ได้ขี้เปรียบเทียบเพราะคุณไม่มีความสุข แต่เพราะคุณสังเกตเห็นบางอย่างที่ตัวเองยังไม่ได้ คุณไม่ได้ขี้ระแวงเพราะคุณระแวงโลก แต่เพราะคุณเคยเจ็บและไม่อยากให้มันซ้ำอีก คุณไม่ได้ลังเลเพราะคุณไม่กล้าตัดสินใจ แต่เพราะคุณแคร์ว่าคำตัดสินของคุณจะไปกระทบใคร และคุณไม่ได้รู้สึกไม่พอเพราะคุณโลภ แต่เพราะคุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่เฉยๆแล้วพอใจ คุณเกิดมาเพื่อสร้างบางอย่างที่ยังไม่มีอยู่ในโลกนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ข้อเสีย มันคือคุณสมบัติลึกๆของมนุษย์ที่ยังไม่ยอมชินชา คุณไม่ได้เสียหาย คุณแค่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ของพวกนี้ยังไงให้มันกลายเป็นพลัง และถ้าคุณหยุดด่าตัวเองแป๊บเดียว แล้วหันมาฟังมันดีๆ คุณอาจจะได้พบว่าความพังที่คุณกลัว มันคือพรสวรรค์ที่ปลอมตัวมาในคราบความรู้สึกต่ำต้อย แค่ยังไม่มีใครบอกคุณเฉยๆว่าของพวกนี้มันมีค่า และวันนี้คุณก็รู้แล้ว อยู่กับมันให้เป็น แล้วคุณจะไม่ต้องแกล้งเข้มแข็งอีกต่อไป